ค่ะ ดิฉัน นางสาวสุพิชฌาย์ เทือกกลาง รหัสนักศึกษา 650217 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับ Nervous หรือระบบประสาทนะคะ ค่ะ อันแรกเลยนะคะ Arachnoid villi นั่นก็คือโพรงในสมองค่ะ นี่ซึ่งคือแบบนี้นะคะ ถัดมา dura mater เนี่ย ก็จะคือเยื่อหุ้มสมองชั้นนอก นี่นะคะ ตามที่ปักไว้เลย ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี่ทั้งหมดนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นร่องลึกตรงกลางไหมคะ นั่นก็คือ longitudinal fissure ซึ่งจะเป็นร่องลึกในแนวกลาง แบ่งสมองออกเป็น2ซี่ค่ะ ต่อมา arachnoid mater เนี่ย ก็จะเป็นเยื่อหุ้มสมองชั้นกลาง นี่ค่ะที่ลอกออกมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมา falx cerebri เนี่ย ก็คือเยื่อดูราจะแบ่งสมองออกเป็น2ซี่ค่ะ นั่นก็คือนี่ตรงเบอร์3นะคะ ต่อมา falx cerebelli เนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่แทรกเข้าไประหว่าง cerebellum 2ซี่ค่ะ ถัดมา tentorium cerebelli ก็จะเป็นส่วนที่กั้นระหว่าง cerebrum และ cerebellum ค่ะ และส่วนสุดท้าย transverse fissure ก็จะเป็นร่องในด้านข้างค่ะ ตรงแถวๆนี้นะคะ ต่อมา Mammillary body นะคะ ก็จะอยู่ในตรงกลางมีลักษณะเหมือนนมสองเต้าค่ะ และถัดลงมาจาก Mammillary body เนี่ย ก็จะคือ pons ซึ่ง pons เนี่ยจะเป็นต้นกำเนิดของเส้นประสาทสมอง4คู่ จากทั้งหมด 12 คู่ค่ะ ถัดลงมาจาก pons เนี่ย ก็จะเป็น medulla oblongata หรือสมองส่วนท้าย ซึ่งจะประกอบด้วยพีระมิดและ olive ซึ่งพีระมิดเนี่ยจะอยู่ใกล้ร่องกลางมากกว่า olive นะคะ นี่ อันนี้พีระมิด อันนี้ olive ค่ะ ต่อมา septum pellucidum เนี่ย ก็จะเป็นแผ่นกั้นตรงเบอร์ 21 นี้นะคะ ซึ่งอยู่ใน corpus callosum ค่ะ ซึ่ง corpus callosum เนี่ย ก็คือตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปสระอิ คล้ายสระอิ ถัดลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็คือทาลามัสค่ะ ซึ่งทาลามัสเนี่ยเป็นสถานีถ่ายทอด กระแสประสาทเพื่อส่งไปยังจุดต่างๆในสมองค่ะ ถัดลงมาจากทาลามัสนะคะ ก็คือเบอร์ 23 ตรงนี้ค่ะ ก็จะคือไฮโปทาลามัส ไฮโปทาลามัสเนี่ยเป็นศูนย์กลางระบบประสาทอัตโนมัติ และทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนค่ะ ถัดลงมาอีกก็จะคือ midbrain ซึ่ง midbrain เนี่ยทำหน้าที่เป็นสถานีรับส่งประสาทค่ะ ถัดลงมานี่ก็คือ pons นะคะ pons เนี่ย ก็จะอยู่ในสมองส่วนท้าย กับ medulla oblongata ค่ะ pons เนี่ยมีหน้าที่ควบคุมการทำงานบางอย่างของร่างกาย เช่น การเคี้ยวอาหาร การหลั่งน้ำลาย เป็นต้น ถัดมา medulla oblongata เนี่ย ก็จะเป็นสมองส่วนท้ายที่สุดซึ่งติดกับไขสันหลัง เป็นทางผ่านของกระแสประสาทระหว่างสมองและไขสันหลังค่ะ ต่อมาเพื่อนๆเห็นตุ่มนูนตรงนี้4ตุ่มไหมคะ นั่นตุ่มนูนคู่บนเนี่ยก็จะเรียกว่า superior colliculus ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการกรอกตาค่ะ ส่วนตุ่มนูน2ตุ่มข้างล่างเนี่ย ก็เรียกว่า inferior colliculus ซึ่งทำหน้าที่ในการเชื่อมการมองเห็นกับสัญญาณเสียงค่ะ ต่อมา ก้อนๆ2ก้อนนี้นะคะ ก็คือทาลามัสค่ะ และถัดลงมาเนี่ย ก็จะคือ ตุ่มนูนๆ4ตุ่มที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ superior colliculus และ inferior colliculus ค่ะ ถัดลงมาแอ่งตรงกลางตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ cerebellar vermis ค่ะ ซึ่งเป็นแอ่งตรงกลางแล้วก็ประกอบด้วยด้านข้างสองข้างเนี่ย นั่นก็คือ cerebellar hemisphere ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการนำเสนอความรู้เรื่องระบบประสาท ขอบคุณค่ะ